สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับกับผมวิชากรปัจชัยสูจาก ทีมงานสตาร์ซันชัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับรายการทำง่ายรวยง่ายกับคู่ซีปลดหนี้ชี้ช่องรวยกับซันฮีโร่และซันไคโตซานครับ ผมเองกับทีมงานนะครับ มาเจอสวนลำไยแห่งนี้นะครับ เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นตรงไหนนะครับ ซึ่งเขาก็ผ่านสวนลำไยมาเยอะแยะแล้วนะครับ เจอสวนลำไยที่เปิ้นประสบความสำเร็จ และบ่ประสบความสำเร็จมานักต่อนักนะครับ แต่บังเอิญว่าสวนเนี้ยมันมีพิเศษ พิเศษตรงไหนล่ะครับ ตรงที่ว่าลำไยแห่งนี้เป็นลำไยที่มีอายุค่อนข้างจะนักพอสมควรนะครับ อย่างน้อยๆก็บ่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี แต่ถามว่าผลผลิตสวยขนาดเนี้ยครับ ลูกมันเยอะขนาดเนี้ยเป็นไปได้อย่างไรครับ เกษตรกรท่านเนี้ยผมคิดว่าคงประสบความสำเร็จมานักต่อนัก แล้วกว่าจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ได้น่ะ คงไม่ใช่ธรรมดาแม่นก็ครับท่านอาจจะมีวิธีเกี่ยวกับการเกษตรที่สุดยอดนะครับ วันนี้เขาจะพาพ่อแม่พี่น้องที่สนใจทั้งในส่วนของผู้ที่เป็นชาวสวนลำไยหรือว่าพืชไร่อื่นๆเขาจะมาฟังเคล็ดลับจากท่านคนนี้นะครับ ซึ่งผมจะพาท่านไปพบกับเจ้าของสวนนะครับ และเป็นฟังดูว่าท่านมีชื่อเรียงเสียงไรนะครับ จะขอเปิ้ลแนะนำตัวนะครับ เชิญตามมาเลยครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับอ่านะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงหนุ่มใหญ่รูปหล่อคนนี้นะครับ ว่ามีวิธีมีเคล็ดลับอย่างใดนะครับ ที่ทำให้ลำไยประสบความสำเร็จแค่นี้ทั้งๆที่สวนลำไยอายุค่อนข้างจะนักขนาดนี้แล้วนะครับ และตอนนี้นะครับจะขอให้ทางเจ้าของสวนได้แนะนำตัวนะครับ ว่ามีชื่อเสียงชื่อเสียงอะหยังนะครับ ชื่ออะหยังแล้วก็อยู่สถานที่แห่งนี้เพิ่นเรียกว่าหมู่บ้านอะหยังนี่นะครับ ครับ
ครับ ผมชื่อนายสมพร สูสิน เป็นกำนันตำบลแก้ว และหมู่ที่ห้าตำบลแก้วนะครับสำหรับปีนี้ที่ลำไยผมได้ติดดกมากขนาดนี้ ขอใช้สูตรของตัวนี้ครับคู่ซีนะครับ
ครับ
ซันซีโร่
ซันไคโตซาน
ซันไคโตซานสองตัวนี้เราผสมกันครับพ่นตั้งแต่เตรียมต้น
โอ้
แล้วเป็นเม็ดน้อยๆนะครับ แล้วก็เพิ่มเพิ่มใหญ่
ครับ
เดือนไหนผมพ่นสองครั้งนะครับ
อืมครับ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  แล้วผมคิดว่าคงคงไม่ใช่แค่นี้ในในเคล็ดลับของของพ่อกำนันเองนะครับ ซึ่งก่อนที่จะมาปะกับหนทางของความสำเร็จ คงจะเจอกับปัญหามานานับประการนะครับ มีผู้หนึ่งนะครับที่อยากจะสอบถาม อยากจะมีคำถามมากมายแล้วครับ และก็จะเป็นตัวแทนถามคำถามเหล่านี้แทนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านอาจารย์ของเรานะครับ รองกิติศักดิ์นะครับ เชิญครับ
ครับ ครับเออตอนนี้เขาก็ปาท่านผู้ชมเนาะอ่ามายังสวนลำไย ดูแล้วมันเป็นสวนลำไยที่ ประสบความสำเร็จพอสมควรเนาะหน่วยมันดก
ครับ
นะครับใบมันก็เขียวเนาะ
ครับใบใบดีมาก
เอาละอยากจะถามพ่อกำนันว่า ลำไยนี่พ่อกำนันยะมาได้กี่ปีแล้วครับ
สิบห้ากว่าปีเข้าไปนะ
สิบห้าปี
ครับสิบห้าปีเข้ามาแล้ว
สิบห้าปี
สิบห้าปีนี่ก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วเนาะ
ผู้เชี่ยวชาญผู้รู้
<laughs> ผู้ผู้ผู้รู้เรื่องลำไยนะครับ
<laughs> ผู้รู้ ครับครับ
แล้วผมใครรู้ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะมาเจอปุ๋ยน้ำซันฮีโร่เนี่ย ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรที่เป็นเจ้าของสวนลำไยเนี่ย เปิ้นเจอปัญหาอย่างนักบ้างครับเพราะว่าจะเป็นหลายอย่างเนี่ยฮะ
ส่วน ส่วนแต่ละปีนะครับ
มีอย่างพ้องอะ ครับผม
ที่มันติดบัดดก
ติดบดกเนาะ
ก็คือการเตรียมต้น
อ่าฮะ
อันดับแรกนะครับ
ครับ
การเตรียมต้น
ครับ
แล้วเราต้องมาแต่งกิ่งแต่งอย่างก่อนเราจะราดสาร
อ่าฮะ ครับ
หลังราดสารแล้ว เราต้องมีสูตรเปิดตาดอก
เอ่อมันหลายอย่าง
เปิดตาสองครั้งมีหลายอย่างครับ
เนาะ ครับ แล้วแล้วต้นทุนล่ะครับต้นทุนเกี่ยวกับปุ๋ยกับยาล่ะครับ
เกี่ยวกับปุ๋ยกับยานี่
มัน
เราต้องอย่างน้อยต้องเดือนละสองครั้งอ่ะ
เดือนละสองครั้งราคามันแพงขึ้นก็ว่าถูกลงครับ
ใส่ปุ๋ยใส่น้ำอย่าง ปุ๋ยบางชนิดมาก่อนอยู่ในปันปลาย
ปุ๋ย โอ้กระสอบหนึ่งพันกว่าบาท
กระสอบปันปันกว่าบาทครับ
สองพันกว่าบาท
แสดงว่าราคา สูงขึ้นเนาะ
ครับ
เออปุ๋ยราคาแพงต้นทุนสูง
ต้นเนี่ยนะ
อ่านอกเหนือจากนั้นเรื่องเรื่องแมลงอย่างวันนี้รบกวนนักกว่าครับพวกเชื้อราอย่างวันนี้ครับ
ตั้งแต่ผมมาใช้ คู่ซีสองตัวนะ
อ่า บอกบอกให้มี
มันแรงกับพวกขมิ้นนะ
ไอ้ก่อนก่อนก่อนนั้นนักกว่าครับ
เช่นเราขนาดเมื่อก่อนนี่ ผมใช้แบบ ยาแบบเพชรนอกอะ
อ๋อเอานอกเลยบอก
นอกเลยครับ
รุนแรง
อ่าแบบรุนแรงเลยเนาะ
นอกเลยแบบ
แสดงว่าต้องเป็นสารเคมีล้วนๆ
อ่า
ครับ
เลยพ่อเนาะ
อ่าสารสารเคมี
รอบรอบนี้เอาเอานอก
ครับ
รอบนี้เอาเพชรดูดซึม
อ่า โอ
อ๋อสลับ
้ ราคากับ
ผสมกันครับครับ
สลับกัน
แบบนอกในราคาต้องแพงสูงพองเนาะ
แปลงครับ
ครับ
เออ
แล้วผมมองว่า มันก็ต้องอันตรายต่อต่อผู้ผู้ใช้
แม่น เพอเพอคนพ่นจะนอกตัวอะเนาะ
ครับ
ครับนั่นนะครับนั่นนะครับ
<laughs> เออเนี่ยมันเป็นสิ่งอันตรายครับ พี่น้องเกษตรกรเนาะ
ครับ
สสังเกตเห็นว่าเกษตรกรบางรายเนี่ย พออายุนักขึ้นบ่ค่อยสบายเนาะ
ครับ
เออ
มีมีส่วน
มีส่วน
ครับครับ
ร่างกายครับ
เพราะเขาคลุกคลีอยู่กับสารเคมีเยอะนะ เอาละครับอันนั้นก็คือปัญหาของเกษตรกรต้นทุนสูง แล้วก็พวก ไอ้แมลงพวกอย่างมารบกวนกันนักเนาะ
ครับ
เราอู้ถึงเรื่องราคาแล้วครับเป็นจะได้ห้องตะกอนกับประเดี๋ยวนี้ราคาต่างกันนักครับราคาลำไยที่ ที่เขาจะต้องเก็บอีกบ่กี่วันเนี่ยครับ
ส่วนซับปีห้าห้าเนี่ยนะ
ครับ
เกษตรกรอยู่ได้ครับราคานี้
อ๋อราคาดีเนาะ
ยี่สิบห้าสิบแปดสิบถ้าแบบว่า
อ๋อ ครับ
เขาเอาลงล่วงเนาะ
สาวห้านี่แสดงว่าจะได้แล้วเนาะ
คิดล่วงเอาลงรอดนะ
อ่าครับครับ
เกษตรกรอยู่ได้ครับ
อ่าอ่าครับถ้าลำไยเขาก็ดีเนาะ
ครับ
อ่าดีลำไยเยอะราคาก็ดีถ้าอย่างเอเนี่ยรับรอง เนาะ
เป็นพ่อปีพ่อเลี้ยงเนาะ
ปลดหนี้ได้แน่นอน
ครับผมครับอย่างอย่าง
<laughs> ครับ
ในต้นบางต้นได้สี่ปันห้าปันนะ
โอ้ต่อต้นนะ
ครับ
โอ้แล้วท่านมีกี่ต้นเนี่ยครับ
สามปันเนี่ย ผมปีนี้มีมีร้อยป่ายครับ
หลายร้อย โอ้ก็เป็นพ่อเลี้ยงกันนี้อยู่เป็นกันได้แล้วท่านเนาะ
ร้อย ครับ
เอาละครับอันนี้ก็คืออ่าเขาสอบถามเรื่องที่ผ่านมาเนาะแล้ว ป้อกำนันฮู้ไอ้จักปุ๋ยน้ำซันฮิโร่ซันไคโตซานนี่ได้อย่างไรเนี่ยครับ ใครเป็นคนมาแนะนำเนี่ยครับ
อ๋อน้องสาวครับ
อ๋อน้องสาวมาแนะนำน้องสาวออตีตะเกียเนาะพี่
น้องสาวน้องสาวแนะนำนะครับ ครับ
ครับกำลังกำลังชมสวนอยู่
ศิลาเนาะ แนะนำ พอเปิดมาแนะนำเสร็จป้อกำนันตัดสินใจเอามาพ่นเลยว่าจะได้ครับ
ก็ในเมื่อน้องน้องสาวก็คงเป็นคนที่แนะนำ
อ่า เออ
สินค้าที่ดีเนาะ
อ่าอ่าแสดงว่า
ครับ
อ่ะเลยมาทดลองแล้วนะครับ
มันดีแล้วเนาะเพื่อถึงจะกล้ามาแนะนำป้อกำนันเนาะ
ครับผมครับ
เออ พอเอามาใช้แล้วเนี่ยอ่าบอกว่าอัตราส่วนที่ป้อกำนันใจเนี่ย เขาใช้อัตราส่วนอย่างไรฮะตอนฉีดพ่นเนี่ยครับ
อ๋อสองตัวเนี่ยผสมกันนะครับ
อ่ะสองตัวนี้ผสมกัน
ก็
อัตราส่วน
สองร้อยซีซีต่อหนึ่งหนึ่งถัง
อ่าสองร้อยซีซีต่อน้ำหนึ่งถังถังสองร้อยลิตรเนาะ
สองร้อยลิตรสองร้อยลิตรครับ
ครับผมสองร้อยลิตร
อ่าสรุปแล้วก็คือหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรอ่าเข้าใจง่ายๆเนาะ
ครับ ครับผมครับ
ละอย่างใดครับเอาเอาเอาอย่างใส่ก้อนดีครับ
เอาตอนแรกนะครับ
อ่าฮะ
ผมเปิดน้ำลงเต็มถังแล้ว
เปิดน้ำเต็มถังเสร็จ
เอาฝาแดงลง
เอาฝาแดงใส่
โอ้
แล้วคนคน
สองร้อยซีซีคน
คน
แล้วเอาตัวนี้
คนคน
ครับ
เข้าลง
ตามด้วยสีเขียวคน
ครับ
ครับ
คนคนอันนี้ก็คือวิธีผสมนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
อ่าพอเขาผสมเสร็จแล้วเขาเอาไปฉีดพ่นช่วงไหนอะถึงจะได้ผลดีอะพ่อกำนันครับ
สำหรับผมพ่นนี่ ตอนเช้านะครับ
อ่าช่วงเช้าเนาะ
ครับ
ตั้งแต่หกโมงถึงเก้าโมง
หกโมงถึงเก้าโมง
โอ้หกโมงถึงเก้าโมงครับ
เพิ่นว่าเขาพ่นช่วงนี้เนี่ยพืชไม่ได้กินปุ๋ย
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับครับพืชสามารถเปิดปากใบอ่าอ้าปากใบรับอาหารได้ดีที่สุด
ช่วงที่มันอ้าปากใบ ช่วงเช้าเออ ก็เป็นวิธีที่ถูกต้องเนาะ
ถูกต้องครับถูก
เออ
ถ้า
ต้องเลยครับ
ครับ
ถ้าเวลาตอนเช้าบัเสร็จ
อ่าฮะ
ผมเอาตอนแรงแถม
ครับครับครับ
อ่าแต่ตอนแรงตอน
ตั้งสี่โมงสี่โมงถึงหกโมง
ครับตอน
ตอนแดดร่มลมตกหน่อยเนาะ
เปิ้นฮ้องว่าแดดร่มลมตกครับเนาะ
เออครับ
ครับผมครับ
ครับอากาศเย็น
ครับอันนี้ก็คือวิธีการในการใจปุ๋ยน้ำซูเปอร์ซันฮิโร่ซันไคโตซานนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเขาใจให้ถูกวิธีต่อเนื่อง มันงามอย่างเอเลยครับดูลำไยเนี่ยเป็นปุ๊กเป็นขั้วใบเขียวนะครับ
ๆครับ ครับครับ
ใจเอนี่แสดงว่า อนาคตข้างหน้านี่ เขาก็ต้องใจตลอดไปเนาะเพราะดูแล้วมันงามอ่ะนะ
เราหลังหลังจากหลังจากเก็บผลผลิตแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมต้องสั่งปุ๋ยของของบริษัทนะครับ
อ๋อ มันมี
ครับครับ
ปุ๋ยเม็ดครับ
ปุ๋ยเม็ดอีกนะท่าน
ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเม็ด
ครับส่วนปุ๋ยเม็ดนะ
ผู้ชมครับ
ครับครับ
ครับ
ปุ๋ยปุ๋ยเม็ดตาสดชื่น
ครับครับ
ครับ
ของเขานี่มันจะเป็นเป็นว่าขี้ค้างคาวเคลือบไคโตซาน
ปุ๋ยขี้ค้างคาว เคลือบไคโตซานครับ
นะครับเขาเอามาเอามาหว่านรอบทรงพุ่มมันเนาะ
ครับวันละส่ง
ช่วงที่เขาบำรุงเนาะถือว่าบำรุง
ครับแต่จริงๆแล้ว
อ่าแต่งกิ่งแล้วก็
ปุ๋ยเข้าบ้าน
เอาปุ๋ยเข้าหว่าน
ถ้าถ้าฝนมันตกก็ต้องต้องใส่น้ำพ่นน้ำมัน
นะครับ อ่าฮะเสร็จแล้วตังบนบนใบเขาก็เอาปุ๋ยน้ำซันฮิโร่ฉีดพ่น
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือขั้นตอน นะครับ ป้อกำนันคาดว่าปีเนี้ย ต่อที่เรามาใจปุ๋ยน้ำไซโลซันไคโตซานเนี่ย ราคาขายทั้งหมดเนี่ย ประมาณการจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับป้อกำนันครับ ตอนที่เปิ้นมามาเหมามาอย่างเนี้ยครับ
แต่แต่ผมได้ขายเหมาช่วงก่อน
ขายเหมาไปก่อน
ช่วงนั้นผมขายไปสองแสนหนึ่ง
สองแสนหนึ่งเนาะ
สองแสนหนึ่ง
ครับ
ช่วงช่วงไหนช่วงก่อน
หลังหลังปีใหม่ผมขายเลยอ่ะ
อ๋อ
อ๋อแสดงว่ายังติดลูก
หลังสงกรานต์
อย่างที่เล็กน้อยครับ
น้อยๆอยู่
หลัง
ครับ
อ่าอ่า
อย่างที่
สงกรานต์
อ่าหลังสงกรานต์
ได้ขายเลย
ครับ
ขายไปแล้วสองแสนหนึ่ง
ครับ
ครับ
แล้วตะกอนแล้วตอนที่บ่ได้ใจปุ๋ยน้ำซันฮิโร่ซันไคโตซานนะครับ แต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ย
ได้เงินเท่าใด
ขายได้งวดหนึ่ง
ได้
ครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋อที่ปีระหว่างปีห้าสามห้าสี่ที่ผ่านมานะครับ
ครับ อ่าฮะที่บ่ได้ใจปุ๋ยน้ำเนี่ยครับ
ก็ผมขายปีหนึ่งเจ็ดหมื่นแปดหมื่น
อ๋อปีหนึ่งได้เจ็ดหมื่นแปดหมื่น
เจ็ดหมื่นแปดหมื่น
แต่มันติดวันนัก
มาประเดี๋ยวนี้ได้สองแสนเท่าไหร่ก็ครับ
สองแสนเอ็ด
สองแสนหนึ่ง
สองแสนสองแสนหนึ่งพัน
สองแสนหนึ่งมันเพิ่มมาแสนปลายกันนี่เนาะ
สองแสนหนึ่งหมื่นครับ
ครับ
สองเท่าตัวกันดิ
โอ้แน่นอนครับ
โอ้ อ่านว่าครับพี่น้องเกษตรกรท่านผู้ชมครับ ปุ๋ยน้ำซันฮิโร่ซันไคโตซานเนี่ย นอกจากมันจะช่วยให้เราลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วนะครับ ผลผลิตมันงามอย่างเอครับ ได้เกรดตามที่ตลาดต้องการนะ
ครับ
ที่แน่ๆราคาดี
ครับ
แล้วยังให้มีรายได้เพิ่ม
ครับครับ
ราคาเพิ่ม นะครับ เพิ่มจากป้อกำนันแต่ก่อนปีบ่ได้ใจปุ๋ยน้ำเนี่ย ได้แค่เจ็ดแปดหมื่นมางวดนี้ใจปุ๋ยน้ำซันฮีโร่ซันไคโตซานได้สองแสนกว่า
ครับ
นะครับ อย่างคือพี่น้องเกษตรกรนี่มีรายได้เพิ่ม
ครับครับ
สุดท้ายถามแต่พ่อกำนันมีหนี้ก็ครับ
อ๋อมีมีพ่อครับ
<laughs> มีพ่อง
มีพ่อมีพ่อ
เกษตรกรต้องต้องเป็นหนี้ครับ
อ่า อ๋อปีปีปีนี้ปลดหนี้ได้แน่นอนเนาะ
ต้องเป็นหนี้ครับ ครับผมครับผม
โอ้ให้ก็ครับ ใจปุ๋ยน้ำไซโลซันไคโตซานแค่ปีเดียวนะครับ สามารถปลดหนี้ได้
ครับ
อ่า
แต่แต่ปีนี้นี่ขายถูกไปหน่อย
ใครถูกไปหน่อย
ราคา
ตามหมู่ที่เขาขายรอบหลังนี่
อ่า ครับ
ราคาประมาณของผมนี่นะ
อ่าฮะ
เขาได้ขายสามแสนห้าครับ
เอา ถ้าถ้าพ่อกำนันปัจจัยฮ้อนตอนนั้นน่ะคือเปิดมาพอตอนนี้
อ๋อหัวใจฮ้อนนะครับ
โอ้หายไปแสนปลาย
นี่เนาะโอ้โห
ถ้าถ้าขายสามแสนห้า
เออมันเป็นสามแสนสามแสนปลายพุ่นเนาะ
หายไปแสนปลายเนาะ
ครับผมครับ
บางครั้งเรื่องราคาก็เป็นเรื่องที่กล้าได้กล้าเสียเหมือนกันนะครับเนาะ
เออ มันละ ใช่ใช่ บ่ไปยังปีหน้าเอาใหม่
ของนี้มันมัน
ครับครับ
สินค้ามันเหมือนจะแน่นอน
ครับแม่นนะครับ
ครับ
เวลาพอใจขายตัวนี้เอ้า
อ่า
ครับอยู่ที่ความพอใจ
ขายเลย
แต่แต่สองแสนปลายนี่มันก็คุ้มแล้วเนาะ
มากกว่า
ครับคุ้มครับ
ครับจากจากเจ็ดหมื่นมาสองแสนหนึ่งหมื่น
คุ้ม อ่า เพราะว่าเพราะอย่างครับต้นทุนเฮามันลดลงนี่นั่นมาครับปุ๋ยน้ำซันฮิโร่ไคโตซานดังท่านผู้ชมเห็นนะฮะกู้เนี่ยครับ
ครับ
ขนาดคู่ใหญ่นี่นะคุณห้องกู้ใหญ่พันซีซี ราคาขายปลีกแปดร้อยบาทเนาะ
แปดร้อยบาทครับ
ราคาสมาชิกยิ่งถูกกว่านี้อีก
ถูกกว่านี้อีกครับ
นะฮะมันลดต้นทุนได้แน่นอนนะแล้วผลผลิตงามอย่างนี้
ครับ ครับ
ขนาดพ่อกำนันขายก่อนต้นฤดูเนาะ
ครับผมครับ
ครับผมครับ
ได้สองแสนปลาย ถ้ามาขายตอนนี้ได้เป็นสามสี่แสน
แต่เดี๋ยวนี้
<laughs>
เกษตรกรในลูกบ้านผมนะครับ
ครับ
ก็มาลักดูสวนนี้บ่อย
อ๋อมาแอร์พอ
อ๋อ
ๆแล้วแม่พ่อ
เนาะ
คำว่า
เออ
ว่าว่าซ้ายอย่างใจอย่างพ่อ
วิชา
เออเปิ้นถามเนาะ
ใจอย่างพ่อ ครับแต่ผมบอกว่า
อ๋อครับ
เขาปลูกลำไย เราจะขายใบ
ครับ
ครับครับ
เราจะขายลำลำของมัน
อ่า
เราต้องการขายหน่วย
ครับ
ขายหน่วย
นี่มันหน่วยเมื่อมันต้นมันสมบูรณ์
ใช่
เขาถึงมันออกดอก
ครับ
หลังออกดอกแล้วต้องให้มันมีหน่วย
อ่า อยากให้มันหน่วยนักเนาะ
ครับครับ
มีหน่วยแล้ว จึงให้มันหน่วยใหญ่
อ่า
ครับ
ก็ตั้งใจตัวนี้ผสมครับ
ใช่ให้มัน
โอ้
ตัวนี้เลยครับ
ได้เกรดเกรดเอเอเนาะ
ครบสูตร
ครับผมครับผมครับ
ครับครับครับ
อ่าเฮียครับตอนที่มาเห็นเนี่ยเฮียรู้สึกได้บ้างครับ
อืมรู้สึกว่าจะดีที่สุดตามที่ไปดูมาหลาย
อ่ะ
ๆสวนนะครับมันอยู่ที่ความสนใจของเจ้าของสวนตัวเอง
ดีที่สุดเนาะ ใน บรรดาที่เขาไปพอมานี่นะเนาะ
ครับครับครับ
นะครับ
อ๋อมันดก
ถ้าเจ้าของสวนนี่มีความสนใจนักดูแลจัดการอย่างใกล้ชิด
อ่า อ่าพอกำนันเอาใจ
ครับ
ผลผลิตมันก็ต้องดี
ใส่ดีเนาะ อ่า
ครับ
นะครับนะ
ครับ
ครับ
ว่า
อ่าอ่าครับอันนี้ก็น่าน่าน่าชื่นอกชื่นใจเนาะ
น่าชื่นอกชื่นใจครับ
ครับ
ที่เกษตรกรได้รับผลผลิตดี
ครับ
ครับ
ได้ อ่าผลไม้ที่มี
อ่า
เกรดดีที่สุด
ครับครับ
สวยงามด้วยครับ
ครับครับ
มัน
ครับ
เกษตรกรมันบางคนไม่ค่อยสนใจ
ครับครับ
ต้องดูแลน้ำมัน
ครับ
บางคนก็
เหมือนคนเฮานะครับ
ครับ
ถ้าคนเฮา ขาดกำลังใจ
ครับ
ครับ
เหมือนกับต้นไม้ที่ขาดน้ำครับ
แม่นแม่น
อ่า
ทุกอย่างมันจะไปไป
อ่า
เหี่ยวเฉา
ได้เลย
เราต้องมันรดน้ำพรวนดินใส่
เกี่ยวเช้าเป็นเป็นไปเลยครับ
ครับ
ปุ๋ยเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับอ่าล่าสุดรอเขาแล้วครับเห็นเป็นจะได้พ่องครับ
ผมมาหันแล้วผมทึ่งเลยครับ
อ่าทึ่งเลยเนาะ
ว่า ต้นลำไยต้น
ว่ามันอย่างมางามเลยเนาะ
ครับผมต้นต้นลำไยที่มีอายุ
ครับ
นัก
เออ
เก่าแก่ถึงขนาดนี้แต่ว่ายังติดลูกได้นักอยู่นะครับผม
อ่า แล้วใบก็ผสมโดยแม่นกครับครับ
ใช่ครับผม
ถ้าถ้าเป็นคนนี่กับก็
ใบยังสวยอยู่เลย
เป็นอายุเป็นหกเจ็ดสิบแล้วเนาะ
แม่แม่อุ้ย
ครับแต่ยังมาสดชื่นเหมือนหนุ่มสาวอยู่อย่างครับ
อ๋อ แต่ลูกยังดกอยู่ ลูกยังดกอยู่เนาะเอออันนี้ก็เป็นสิ่ง
ครับ
เป็นคนนี่ได้เงินเดือนแล้วเนาะ
ที่
เออ
อ่าครับ
เดือน
เงินเดือนแล้ว
หกร้อยเจ็ดร้อย
อ่า
ครับ
ครับอย่างอีเขาเขาเขามีความมั่นใจเนาะ
ครับ
ที่จะไป อ่าไปบอกไปกล่าวคือ พี่น้องเกษตรกรบ่บ่บ่ใจเฉพาะสวนลำไยเนาะ
ครับ
ที่ปลูกข้าวก็ดีปลูกผักปลูกดอกคือสามารถใช้กับพืชผักไม้ผลไม้ยืนต้น ได้หมดเลย
ครับ
ปุ๋ยน้ำซันฮีโร่ซันไคโตซานนะครับ
รวมถึงพืชล้มลุกด้วย
อ่าอันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของสวนลำไยที่เรามาดูแล้วที่เปิดใจปุ๋ยน้ำซูเปอร์ซันฮีโร่ซันไคโตซานละได้ผลดีนะครับผลผลิตดกนะครับใบเขียวเข้มข้อเหนียวผลดกเนี่ยฮะอ่าแต่เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนให้กับ เกษตรกรนะครับที่ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นไม้ดอกทุกชนิดครับหันมาใช้ปุ๋ยน้ำซูเปอร์ซันฮีโร่ซันไคโตซานอ่าแล้วบ่ผิดหวังแน่นอนเพราะบริษัทกล้าการันตีว่าใช้กับพืชผักสวนครัวเจ็ดวันไม่เห็นผล
ยินดีคืนเงิน
ยินดีคืนเงินด้วยนะครับ
ครับครับโดยบ่มีข้อแม้เลยครับ
อ่า นะครับอันนี้ก็คืออยากจะเชิญชวนนะครับ
ครับ
พี่น้องเกษตรกรท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับสามารถติดต่อได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่วิ่งอยู่ข้างล่าง
ครับ
นะครับติดต่อมาหาพวกกำนันก็ได้มาหาผู้นำตรงนี้ก็ได้นะครับเอาละครับเราก็อยากจะ
ครับนะครับ มาถูก
เอารายการนี้นะจากลาท่านผู้ชมไปก่อนโอกาสหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปอีกหลายๆสวน
ครับ
นะครับที่เปิ้นปลูกลำไยที่ใช้ปุ๋ยน้ำซูเปอร์ซันโนไฮโตซานของเรา
ครับ
และงามอย่างอีนะครับท่านผู้ชมอย่าพลาดนะครับอ่าเรามาดูด้วยกันนะครับช่วงนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
ับ